ครับผมครับ สวัสดีครับ วันนี้ พบกันเช่นเคย เดี๋ยวจะ มาให้ชมรูปถ่าย ของหลวงปู่เคน เคยเอามาให้ชมแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เป็นรูปถ่าย106ปีรุ่นแรก แต่วันนี้ ที่จะมาให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นรูปถ่าย อายุ110ปีนะครับ สร้างปี 2512 นี่นะครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมกันเลย ปึ๊บ จะมี2ขนาดนะ อันเนี้ยจะเป็นขนาดห้อยคอแบบผู้ชาย แล้วก็ จะเป็นขนาดห้อยคอแบบผู้หญิง อันเนี้ยซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบขนาดใหญ่ขนาดผู้ชาย ขวามือเนี่ยจะเป็นขนาดผู้หญิงนี่ครับ นี่ ก็จะบรรจุ ด้านหลังก็จะมีไซ เดี๋ยวสักครู่นะ เดี๋ยวหยิบ มาจิ้มฟันก่อน จะได้ให้ดูชัดๆ ด้านหลังเนี่ยก็ เป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เลยนะครับ รูปถ่ายหลังนกหลังไทรหลังพ่อกาแม่กาเนี่ย ก็ ไม่มีหลวงพ่อไหนมี เท่าที่พบเจอก็จะมีหลวงพ่อเคน แล้วก็ศิษย์ในสายหลวงปู่เคน แล้วก็จะมีหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมก็มีนะครับ เป็นรูปหัวใจนะ ด้านหลังก็เป็นนกเป็นไทรเป็นตะกรุดเหมือนกัน ของพ่อเงินดอนยายหอมเนี่ยสร้างปี16นะครับ นะที่พบเจอว่ามีสร้างเนาะ อันนี้เดี๋ยวมาดูรูปถ่ายหลวงพ่อเคน อันนี้คืออายุ110ปีนี่ดูตรงนี้สร้างปี12ล็อกเก็ตหลวงปู่นะครับ รูปถ่ายห้อยคอหลวงปู่เนี่ยจะเริ่มสร้างครั้งแรกเนี่ย ในปีพ.ศ. 2508 ในอายุหลวงปู่เนี่ยอายุ106ปี นะครับแล้วก็สร้างเรื่อยมาตลอดเลย106 107 108 109จนถึงอายุ111ปีสิ้นสุดที่ปี2513นะครับ ที่เราเห็นกันบ่อยสุดเนี่ยรูปถ่ายห้อยคอหลวงปู่เนี่ย พบเจอได้บ่อยสุดก็จะเป็นนี่เลย110ปีเนี่ย เห็นทั่วไปเห็นเยอะสุดจะเจอบ่อยสุดนะครับ คิดว่า ในปีนั้นเนี่ย น่าจะมีจำนวนการสร้างที่เยอะ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้จะมี2ขนาด ขนาด ผู้ชายและขนาดผู้หญิงซ้ายมือเนี่ยจะใหญ่หน่อย ขวามือเนี่ยจะเล็กหน่อยนะครับ นะ เดี๋ยวเรามาดูกัน รูปถ่ายหลวงปู่เนี่ยไซส์ใหญ่ ก็ จะมีกระดาษเนี่ยก็จะมี2แบบคือจะเป็นกระดาษหนังไก่กับกระดาษมันนะครับที่พบเจอใบนี้เป็นหนังไก่ นะครับใบนี้เป็นหนังไก่ ด้านหลังหลวงปู่เนี่ยก็จะบรรจุ ทรายดักซับ พ่อกาแม่กานะครับแล้วก็ตะกรุด2ดอกอันนี้พิเศษหน่อยก็คือจะมีเป็นเหมือนไหม7สีหรือด้าย7สีเนี่ย ใส่มาด้วยนะครับใส่มาด้วย เท่าที่พบเจอก็มีไม่กี่ใบนะครับเคยเจออยู่ไม่กี่ใบแบบนี้ ก็หายากนิดนึง นะครับ นกอันนี้ก็จะเป็นศิลปะที่มีปีกนะครับนกมีปีกก็จะเป็นนกมีปีกก็คือจะมีบั้งนะครับจะมีเป็นบั้ง ซูมให้ดู นี่ นี่นะครับ เนี่ยจะมีบั้ง นกก็จะมีปาก ถ้าเกิดเราตะแคงดูเนี่ยจะเห็นปาก ด้วยนี่นะครับเขาเรียกว่าสินนกมีปากมีปีก นะครับ นี่ แบบนี้ใบเล็กก็เหมือนกันครับใช้หลักพิจารณาเหมือนกัน อันนี้ก็มีบ้างเหมือนกันนี่นก มีปีก มีปาก เห็นไหม แกะสวยงามแบบนี้แกะสวยงามตะกรุดก็จะเห็นรอยจานชัดๆอันนี้เป็นตะกรุดเงินนะครับเป็นตะกรุดเงิน นี่เป็นแบบหัวใจก็มีสร้างด้วยนะครับ110 ปีแต่ว่าผมไม่ได้ ติดมาให้ดูวันนี้เนี่ย ที่จะมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็น รูปถ่ายห้อยคอ110 ปี2ขนาดนะครับ แล้วก็จะแถม ให้ชมแบบที่ แรสุดๆหายากสุดๆนะครับเดี๋ยวมาดู ไซส์แบบ เขาเรียกว่า จัมโบ้นี่ เป็นขนาดบูชานะครับเป็นขนาดบูชาขนาดโปสการ์ดนะครับ ขนาดโปสการ์ด นี่ครับ หายากนะอันนี้เป็นไซส์จัมโบ้ อีกไซส์หนึ่งที่จะมาให้ชม นะ ปกติเนี่ยรูปอันนี้ก็110 ปีเหมือนกันนะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะเจอแต่รูปอย่างเดียวที่เป็นขนาดโปสการ์ดก็ไม่ได้หายากเท่าไหร่แต่ใบนี้คือ นี่ครับ บรรจุ อัตวัตถุอาถรรพ์เครื่องรางเต็มที่เห็นไหม เป็นไซส์ที่นี่เทียบกับฝ่ามือผมเนี่ย นี่ครับ เทียบกับฝ่ามือใหญ่มากนะครับก็คือขนาดโปสการ์ดแหละแต่คือความหายากก็คือ เรามีนก เห็นไหมมีไซเดิมๆมีนกเดิมๆมีพ่อกาแม่กา มีตะกรุด3ดอกนี่นะครับแล้วก็มี นี่ด้วย แม่นางกวักอันเล็กติดมาเดิมๆเลยครับแบบนี้กระดาษเหลืองหมดละเก่าถึงยุคนะครับ นกเนี่ยก็เห็นไหมเขาจะบั้งปีก3บั้งเนี่ย ปากก็จะมี สินตัวนี้ก็จะเป็นสินที่เขาเรียกว่านิยมเนาะเขานิยมกันก็เรียกว่าสินนกมีปาก ปีกมีบ้างเนี่ยนี่ครับ ไซก็ ข้างในก็จะมี กระดาษสาเขียนอักขระยันต์ไว้ข้างในบรรจุไว้ข้างในด้วย เดิมๆเลยครับแบบนี้เดิมๆเลย เห็นไหมความเก่าในการสานการตอกไซนี่แบบนี้ หายากนะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอแน่นอนผมสะสมมาผมเจอใบนี้เนี่ยเป็นใบที่2เท่านั้นเองแบบนี้ คือเจอใบที่2 ไม่เคยเจอใน106ปีนะอันเนี้ยผมเคยเจอแต่เฉพาะ110ปีที่เป็นบานแบบเนี้ยไซส์อย่างเงี้ยแล้วมีวัตถุอาถรรพ์ เครื่องรางหลวงปู่เนี่ยติดด้านหลังด้วย นี่ครับนี่ ให้ดูกัน3ไซส์ หายากนะพบเจอน้อยมากๆให้ดูกันชัดๆนี่3ไซส์เลย นี่ครับ3ไซส์ หายากมากครับใบขวานี่ใครมีแบบนี้นะแล้วด้านหลังเนี่ยบรรจุแบบนี้เดิมๆเลย นะ ที่ไม่ใช่เอามาติดใหม่เนี่ย ผมรับเช่านะ ใครมีก็ส่งรูปพร้อมราคามาได้เลยนะครับ นี่ ลายมือก็ มีทั้งหมึกดำแบบนี้นะครับหมึกดำแบบนี้แล้วก็เป็นจานดินสอด้วยถ้าเป็นจานดินสอเนี่ยคือจะเป็นแบบยุคต้นๆเลยยุคต้นๆนี่จะจานด้วยดินสอส่วนใหญ่เราจะเจอในนกบูชาหลวงปู่ครับนกบูชาเนี่ย นกบูชาหลวงปู่เนี่ยและจานดินสอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวผมหยิบให้ดู พ่อกาแม่กาสายบูชา ที่เป็นแกะจากไม้กาหลงนะแป๊บหนึ่ง จะหยิบยากนิดนึงนะ นี่ จะถอดขาได้แบบนี้นะครับเนี่ยเขาจะจานดินสอ นะ เขาจะจานดินสอไว้ ไม้ก็จะลั่นแตกหมดละเดี๋ยวคลิปพ่อกาแม่กาบูชาเนี่ยเดี๋ยวจะทำแยกต่างหากให้ชมนะครับ จริงผมมีตัวใหญ่กว่านี้ตัวสวยกว่านี้ตัวที่เป็นแบบ ตาพลอยอ่ะ ตาพลอยแล้วก็ ยาว10นิ้วอย่างเงี้ยยาวเท่าศอกอ่ะเดี๋ยวจะให้ชมตัวนี้คือยังไม่แชมป์มากเดี๋ยวจะให้ดูตัวที่แบบ อันนี้มันหลุดเฟรมอะนะมันหลุดเฟรม อันนี้คือเขาเบิกเนตรไปละ นี่แต่ตัวนี้ลายมือไม่ครบเพราะว่าเก็บไม่ดี เดี๋ยวจะให้ดูลายมือครบๆโรยเพชรหน้าทั่งนะตาพลอยถอดขาได้นะตัวเท่าศอกเลยตัวเบอเริ่มเดี๋ยวไว้ให้ชมกันในรอบหน้านะครับวันนี้ก็ เอา แบบ เท่านี้ไปก่อนนะรูปถ่าย110ปี3ขนาดเลยส่วนใหญ่เราก็จะเจอแบบนี้แหละแค่นี้ ที่พบเจอกันจะมีแค่นี้ นี่ครับชัดๆนะนี่ ส่วนใหญ่ก็จะพบเจอแค่นี้แหละนะครับ แค่นี้ แต่ว่าอันนี้คือพิเศษเลยอยากโชว์มาก อยากโชว์มากพิเศษ นี่ พิเศษครับ อันนี้คือเขาติดมาเดิมเลยนะเนี่ยผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันแต่คิดว่าแท้นะ แท้เนี่ย แท้แน่นอน ลงลัก เคลือบมาด้วยลงฉลักเคลือบมาด้วยพูดผิดนี่ครับ เนาะ ชมกันเล่นๆชมกันเล่นๆครับ นานๆแวะมาอัดคลิปให้ชมกัน วัตถุมงคลส่วนชุดนี้ก็เคยทำคลิปไปแล้ว นะครับเคยทำคลิปไปแล้วอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะ ให้ดูแบบผ่านๆเลยกัน เดี๋ยว ปรับกล้องก่อนให้ดูชัดๆให้ดูชัดๆนี่ เคยทำคลิปไปแล้วครับรูปเหมือนปั๊มนะอันนี้ซื้อได้ก็ ถือโอกาสมาทำให้ชมกัน มันไม่ค่อยชัดเลย นะ นี่ครับ อันนี้ขออนุญาตไม่แกะซีลนะเพราะว่า ขายไปแล้วขายให้กับลูกค้าไปแล้วนะครับขายให้กับลูกค้าไปแล้ว ก็ ขออนุญาต เจ้าของเอามา ถ่ายให้ชมกันนะครับถ่ายให้ชมกัน แบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆไปเรียบร้อยแล้วครับนะครับแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆไปเรียบร้อยแล้วก็ อันนี้เป็นรูปเหมือนปั๊มรุ่นแรก กิ่งดังนะกิ่งดังก้นก็จะเป็นก้นวงเดือนคลิป หล่อปั๊มเนี่ยรูปเหมือนปั๊มหลวงปู่เนี่ยผมได้ทำลงไปในวิดีโอแล้ว ก็เลยว่าจะขออนุญาตไม่แกะซีลเพื่อ ที่จะถ่ายให้ดูใหม่นะเพราะว่า อยากจะเก็บผิวไว้อันนี้สวยมากๆเลยนะครับสวยมากๆเลยก็คือเหมือนที่เคยสอนไปเบื้องต้นก็คือดูพิมพ์นะครับจำหน้าจำตาหลวงปู่ไว้แล้วก็เบสิกพระปั๊มนะครับเป็น หล่อปั๊มนะ ก้นวงเดือนนะครับก้นวงเดือนดูให้เป็น กระไหล่เดิมไว้ก็จะมีด้วยกัน2เนื้อนะครับที่เคยพูดไว้ก็คือเนื้อทองผสม กระไหล่ทองอันนี้นะครับทองผสมหรือทองเหลืองเนี่ยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับทองเหลืองทองผสมกระไหล่ทองกับอันนี้ก็คือ รมดำนะครับทองเหลืองรมดำหรือทองผสมรมดำเนี่ย จะมีเห็นด้วยกันเนี่ย2แบบนะครับอ๋อแล้วก็จะมีอีกแบบนึงก็คือแบบที่ ไม่รมดำแล้วก็ไม่ชุบกระไหล่เลยนะจะเป็นแบบเนื้อทองผสมล้วนๆเลยก็มีนะครับก็มีนี่ จะเจอแค่นี้ นะจะไม่เจอ ทองแดงผิวไฟมีไหม อาจจะมีแต่ไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยได้นะครับ ไม่เคยได้ นะไม่เคยได้ นี่ ประมาณนี้ที่เพิ่งได้มาแล้วก็ เดี๋ยวกำลังจะส่งต่อเรียบร้อยละก็มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆชมก่อนว่าอันนี้ก็อีกอันหนึ่งที่เคยทำไว้นะครับเป็นเหรียญ รุ่นแรก นะครับ เหรียญรุ่นแรกบล็อกแรกบล็อกไม่มีผดนะครับบล็อกไม่มีผด นะ บล็อกไม่มีผดอันนี้ผมก็ แบ่งปันเพื่อนไปเรียบร้อยละแบ่งปันเพื่อนๆพี่ๆไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยขออนุญาตไม่แกะนะไม่แกะเอามาให้ชมกันเพราะว่าคลิปวิดีโอก็เคยทำให้ดูแล้วนะครับวิธีการสอนดูแท้เกเบื้องต้นนะครับนะก็พื้นเหรียญก็ต้องไม่มีผดเลยนะครับเหรียญก็จะเกลี้ยงสวยนะครับถ้าเกิดปั๊มแรกๆเนี่ยตรงพอพาน ตรงพอพานกับออ่างตรงนี้ มันจะมีเส้นขีดตรงนี้นะครับจะมีเส้นขีดต่อกันลากกันมาอย่างนี้เลยนะ ลากกันมาอย่างนี้เลย นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะเดี๋ยว insert ข้อมูลดูก็ได้แต่ว่าไม่มีก็แท้นะครับนะไม่มีก็แท้ ไม่เกี่ยว นะครับด้านหลังก็จะมีขอบนะด้านหลังก็จะมีขอบ เตาตะแคงส่องกับไฟเนี่ยจะมีเส้นคมวิ่งขึ้นนะครับมันจะมีคลิปดูอยู่แล้วก็อันนี้ เหมือนกันเสมาก็คือทำไว้ให้ดูแล้ว ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือเนื้อทองฝาบาทสวยมากเหรียญนี้สวยมาก เหรียญนี้สวยมาก เหรียญพวกนี้ก็คือ เราคัดนะครับคัดสวยมากๆเลยนี่ คัดสวยมากๆคัดสวยมากๆอันนี้คือเนื้อทองแดงรมดำบล็อกก็คือบล็อกยันใหญ่นิยมสุดนี่ครับ เสมารุ่นแรก บล็อกยันใหญ่ทั้งหมดครับอันนี้ไม่มีบล็อกยันเล็กเลยนี่อันนี้บล็อกอันนี้ก็บล็อกยันใหญ่ เห็นไหมครับฝาบาท นะ อีกนี้ก็อีกเหรียญหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็มีเจ้าของเรียบร้อยแล้วเนาะนี่อันนี้ก็ยันใหญ่ เหมือนกัน นะครับขออนุญาตเจ้าของใหม่เนาะเอามาถ่ายชมกันเบื้องต้นอันนี้คือ ให้ดูผ่านๆเฉยๆเนี่ยที่อยู่ในซีลเนี่ยคือผมให้ดูผ่านๆเฉยๆไม่ได้ให้ดูเป็นจริงเป็นจังอะไรนะครับ ก็ ยังรับเช่าอยู่ตลอดนะครับถ้าเป็นวัตถุมงคลหลวงปู่เคนเรายินดีรับเช่าตลอดนะครับก็ใครมีก็ส่งรูปมาที่ ไลน์ที่ปักหมุดไว้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้ วันนี้ก็เบื้องต้นก็แค่จะมาอวด รูปถ่าย นี่ไซส์นี้ครับไซส์จัมโบ้แค่นี้เองนะครับจะมาอวดใบนี้แหละ แล้วก็จะมาให้ดู เบื้องต้น คร่าวๆเนาะ ก็เดี๋ยววัน ติดค้างเรื่อง พ่อกาไม่กานะไซส์บูชานะเดี๋ยว จะมาให้ชมกันแบบมีขาแบบเขาเรียกว่าเต็มฟอร์มเลยโรยกากเพชรตาพลอยจานขอมลาวลายมือแน่นๆนะครับ10 นิ้วนะครับใหญ่ ก็เดี๋ยวถ่ายให้ชมกันพอดีว่า อุปกรณ์ไม่พร้อมแล้วก็ของเนี่ยอยู่ที่บ้านด้วยนะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ